สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็ช่องหนิง ธณวัลย์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนสอนวิธีการสอดดอกเนาะชุดที่แล้วนะคะ เราทำอันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทำเป็นรูปทรงหมดแล้วนะคะ เก็บด้านในเสร็จหมดแล้วจะเป็นทรงแบบนี้เห็นไหมคะ ไม่พองเลยไม่อะไรเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ ต่อไปนี้เราจะสอนวิธีการสอดดอก ตอนนี้เราต้องมาตัดเส้นกันก่อนนะคะ ว่าเส้นของเรามีขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ พื้นของเราคือสีขาวแบบนี้ใช่ไหมคะ พื้นนี้คือสีขาว เราต้องตัดสีขาวนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ นี่นะคะ สามสิบ นิ้วแบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็จะเป็นรอบนี้นะคะ นี่คือรอบนี้นะคะ เราเผื่อแล้วนะคะ อันนี้คือเผื่อแล้ว สามสิบ นิ้วนะคะ แล้วเราต้องผ่านะคะ วิธีการผ่า ให้ได้ให้ได้สามเส้นนะคะ วิธีการผ่าคือผ่าแบบนี้นะคะ จะต้องผ่าออกมาแบบนี้นะคะ ให้ได้สามเส้นนะคะ นี่ ผ่าแบบนี้นะคะ ห้ามฉีกนะคะ ถ้าฉีกจะเป็นขุยนะคะ ให้ผ่าตรงไปเลยนะคะ เนี่ย ให้ผ่าตรงไปเลยแบบนี้นะคะ เนี่ย ให้ผ่าแบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้กรรไกรเท่านั้นนะคะ การผ่าเส้นนะคะ นี่ เราจะผ่าแบบนี้นะคะ จำนวนทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ผ่าก่อนนะคะ หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นใหญ่นะคะ จะเท่ากับสามเส้นเล็ก นี่เราผ่ามาเลยค่ะ ผ่าไปเลยนะคะ นี่ นะคะ เราจะผ่าแบบนี้นะคะ แบบนี้ ให้ได้สิบสามเส้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาสอดแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลย สิบสามตาคือ สิบสาม เส้นนะคะ นี่นะคะ วิธีการผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าสามนะคะ นี่แบ่งสามค่ะ เราผ่ามาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งชุดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะตัดเอียงนะคะ เราจะต้องตัดเอียงความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเผื่อแล้วนะคะ ผ่าสี่ค่ะ อันนี้เราจะผ่าสี่เส้นนะคะ ก็ผ่าครึ่งก่อนเลย วิธีการผ่าคือผ่าครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็มาผ่าอีกครึ่งนึงนะคะ ห้ามฉีกนะคะ ต้องใช้กรรไกรเท่านั้น อ่า เราจะผ่าสีขาวนะคะ อย่างนี้ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ให้ตรงๆไปนะคะ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ ผ่าแบบนี้นะคะ จำนวน สามสิบ เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ จำนวน สามสิบ เส้นนะคะ อ่า เราก็จะได้อันนี้ออกมานะคะ นี่ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ผ่าแล้วจำนวน สามสิบ เส้นนะคะ แล้วหนิงจะเล่นสีนะคะ ถ้าใครอยากได้สีเรียบนะคะ ก็เอาสีเงินอีก สามสิบ เส้นนะคะ นี่คือ สามสิบ เส้นนะคะ แล้วเราก็ตัดสีเงินนะคะ สีเงินอีกสามสิบเส้นนะคะ ความยาวเท่ากับสีขาวเส้นนี้นะคะ อีกสามสิบเส้นค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบสีเงินอยากจะเปลี่ยนสีบ้างนะคะ หรืออยากได้สีชมพูหรือสีอื่นก็ได้นะคะ ให้ดอกตะกร้ามันแจ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้หนิงจะชอบสีชมพู หนิงใช้สามสีเลยลูกนี้ ก็เอาสีชมพูอีกนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบนิ้วเหมือนกัน เอ้ย สิบนิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ สามสิบเส้นเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้นะคะ อีกสามสิบเส้นเหมือนกัน ตะกร้าลูกนึงเราจะมีสามขนาดนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวขอหลบก่อน อ่า แบบนี้นะคะ แบบนี้ ตะกร้าหนึ่งลูกนะคะ เราจะมีสามขนาดแบบนี้นะคะ เราจะใช้ขนาดความยาวอยู่ที่ สามสิบนิ้วนี่นะคะ แบบนี้นะ เอามาสอดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สอดทุกตา เนี่ย สอดเข้าไปเลยค่ะเนี่ย เนี่ยนะคะ สอดลงไปเลย นี่นะคะ ให้สอดลงไปเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ให้สอดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สอดลงไปเลยนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สอดเลยค่ะ สอดให้รอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สอดลงไปเลย นี่นะคะ ค่อยๆสอดนะคะ ค่อยๆทำ อ่า แบบนี้นะคะ สอดลงไปเลยค่ะ ไปสอดกันเลยค่ะ สอดลงไปเลยนะคะ นี่เขาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ สอดแล้วจะเป็นอย่างนี้ สอดให้รอบลูกเลยนะคะ ให้ ให้มาเกยกันเลยค่ะ เนี่ย ให้มาเกยกันตรงนี้เลยนะคะ ที่เหลือ ที่เหลือแบบนี้เราตัดทิ้งไปเลยนะคะ อ่า สอดเลยค่ะ เวลาสอดนะคะ ต้องระวังนะคะ อย่าให้เส้นเขาปิดนะ ค่อยๆสอดไปนะคะ สอดแบบนี้นะคะ สอดแบบนี้ อ่า ค่อยๆสอดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆสอด สอดแบบนี้ค่ะ พอดี พอดีหนิงอยากให้มันแจ่มอะค่ะ หนิงก็เลยใช้สีชมพูมาช่วยอีก แต่ถ้าเกิดเราชอบเรียบๆนะนะคะ เราก็ใช้แค่สีเงินตัวนี้นะคะ กับสีขาวตัวนี้พอ ใช้แค่สองสีพอค่ะ ใช้สลับกันนะคะ นี่เราก็สอดไป นี่นะ เราก็สอดไปเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ ส่วนอันนี้เราก็สอดมาเลยค่ะ สอดทุกชั้นเลยนะคะ เวลาสอดค่อยๆนะคะ ค่อยค่อยๆแบบนี้ นี่นะคะ แล้วให้ตัดออกไปเลยค่ะ พอเราพอเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่ยกขึ้น อันนี้ดันเข้ามาซ้อนแบบนี้ตัดเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ อ่า แบบนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะ ให้ครบทุกตาเลยนะคะ ถึงนี่เลยนะ ไปทำกันค่ะ นี่นะคะ ถ้าถ้าสมมุติว่าแหย่ แหย่ไม่เข้าแบบนี้นะคะกรณีแหย่ไม่เข้าแบบนี้ ให้เราหาเศษนะคะ เอาเศษอันเนี้ยมันนำร่องก่อน แหย่ลงไปค่ะ พอดีอาจจะติดตรงนี้นะคะ เนี่ยก็เสียบลงไปเห็นไหมคะ นี่ อย่างนี้นะคะเอาออก แล้วก็เสียบใหม่ นี่คือเทคนิคนะคะ ง่ายๆในการสอด นี้ นะคะ นี่ ก็ดึงแบบนี้นะคะ นี้ สอดลงไปเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ นี่เราก็เสียบมา นี่ก็สอดมาค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ตัดทิ้งไป แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดอีกสองแถวนะคะ จะเสร็จแล้ว นี่นะคะ สอดหมดแล้วนะคะ สิบสามแถวนะคะ ตอนนี้เราจะมาสอดอันนี้กันนะคะ อันนี้ที่เราผ่าไว้นะคะ สิบนิ้วใช่ไหมคะ สามสิบเส้น เราก็จะสอดนี่เลยค่ะ สอดขึ้นไปเลยนะคะ สอดตรงนี้นะ สอดตรงนี้นะคะ เนี่ย สอดเข้าไปเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ สอดเอียงไปนะคะ ลักษณะเขาจะเอียงไปอย่างนี้ แล้วก็สอดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ อ่า สอดแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็สอดมา สอดไปตามแบบเลยค่ะ
งานวิจัยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเนาะใช่ เราต้องอัปเดตนิดนึงเพราะว่าข้อบ่งชี้ของแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน ถูกต้องค่ะ บางครั้งคุณหมอ ว่าฉีดเข็มสองแล้วไปกระตุ้นอีกทีเข็มสามอันนี้จะอยู่ได้ยาวเลยเราอาจจะเข็มสองอยู่ได้สักเก้าเดือน
สีมันผสม
ก็อยู่ระหว่างการทดลองกันนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของหมอหนูก็ยืนยัน
แบบนี้นะคะ สอดไปแบบนี้เลยนะคะ สอดไปแบบนี้เลย ไม่ให้เส้นบิดนะคะ ห้ามเส้นบิดเด็ดขาด สอดไปเลยค่ะ สอดลักษณะเอียง สอดแบบนี้ไปเลยนะคะ สอดแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้คือผ่าสี่นะคะ สิบนิ้วครึ่ง ลักษณะเอียงตัวนี้คือผ่าสี่ เราก็มาเลยค่ะ
ถึงสองวันค่ะแต่ส่งแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอจับตาดูแล้วกันค่ะคือในปลายเดือนนี้นะคะก็สามารถ
อันนี้เราก็ดึงนะคะ ดึงแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ เก็บไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ปล่อยช่างเขาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนี่ เดี๋ยวเราค่อยตัดนะคะ อันนี้เราจะตัดใหญ่ไปตรงนี้นะคะ ตัดใหญ่ไปตรงนี้นะคะ
คือเรื่องของการบริหารจัดการการฉีด
แบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่า จะใหญ่แบบไปแบบนี้นะคะ ต่อไป ตอนนี้สีชมพูเนี่ยค่ะ หนิงต้องการคือความแจ่ม ตอนนี้ใครอยากได้สีเงินอันนี้ก็คือขาวเงินขาวเงินได้นะคะ แต่หนิงต้องการสีชมพู นี่เราก็สอดไปค่ะ สอดสลับกันไปนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปเลย ค่อยๆสอดนะคะ สอดแบบนี้ สอดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สีชมพูอันนี้ผ่าสีนะ ยาวสิบนิ้วครึ่งนะคะ ใครจะเอาเป็นสีเงินสีนี้ก็ได้นะคะ เรียบๆเป็นสีเดียวกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้จะให้มันขึ้นอย่างนี้ เป็นดอกมันแจ่มอะค่ะ เราจะสอดดอกกันก่อนนะคะ วิธีการสอดดอก แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยทำสายนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบ แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วสอดไป กดดึงไว้นะคะ แล้วก็ดึง เห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้ก็ตัด ตัดแล้วก็สอดไป จะสอดไปในนี้ก็ได้นะคะ ไปทางนี้ก็ได้นะ เก็บเข้าไปในนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ เก็บเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ นี้ อ่า ต่อไปก็สีขาวแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้ สอดเลยค่ะ ลักษณะยังเหมือนเดิมนะ
จริงอะผสมแป้งที่มือจริง นั่นแหละพอมันคลุกไปนะมันก็ทำให้แป้งแตก อัตราส่วนมันมาเข้ากันหมดแล้วเชื่อศาสตราจารย์ เสียงยังไม่เอ๋ อันนี้มันไม่สวยมาก แป้งมันแตก
อย่าให้บิดเด็ดขาดนะคะ อย่าให้เส้นบิดเด็ดขาด
ยังเลย
เส้นเอียงคือผ่าสี่นะคะ อย่าอย่าลืมกันนะคะ เส้นเอียงเราจะผ่าด้วยสี่
ต้องปั้นเบาๆ
ให้เราสอดไป สอดเข้าไปซ่อนเลยค่ะ ดึงนะคะ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็ตัด สอดลงไปก็ได้ค่ะ จะหรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ
เติมอะไร ไปจัดการ
เข้าตรงนี้ก็ได้ นะคะ เอียงเข้าไปตรงนี้ก็ได้ จับยัดเข้าไป แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ อันนี้ก็สีชมพูอีกนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปสอดกันตรงนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะ อย่าผิดชั้นนะคะ เราก็ไล่ไปค่ะ
ต้องปั้นเบาๆเลย บัวลอยบัวลอย
แบบนี้นะคะ ไล่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ
แป้งงูโหดจริง
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ เราจะขยันลงคลิปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เราก็ทำให้รอบลูกเลยค่ะ เขาจะพอดีของเขานะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วนี่ก็สอดตัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อุ้ย ตัดเลยค่ะ สอดเวลาสอดสอดรอยนะคะ สอดรอยเส้นที่เรา สอดไว้นะ ไม่ใช่สอดลงไปเส้นใหญ่นะคะ สอดเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เส้นนี้ นี่นะคะ แล้วก็สอดมานะคะ สอดมาเรื่อยๆเลย สอดเก็บให้เรียบร้อย พยายามอย่าให้เส้นพลิก ได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัด แล้วเราก็ไล่สอดเก็บไปค่ะ เก็บไป เก็บเข้าไปข้างใน ดันเข้าไปนะคะ เก็บให้หมดเลย แบบนี้นะคะ เก็บเข้าไปเลยค่ะ เก็บจนหมดเลยนะคะ พอเราเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มตรงนี้ต่อนะคะ นี่ เริ่มจากตรงมุมไหนก็ได้นะคะ มุมนึง เดี๋ยวเลือกมุมนี้ก็แล้วกัน อ่า นี่นะคะ เราก็เลือกมุมนี้ไป แล้วก็เอาอีกนะคะ อันนี้เราก็สอดไปเลยค่ะ สอดรอยขัดนะคะ นี่ เราก็ไล่ไปเลยนะคะ ก็สอดไปเลยค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย เราก็จะสอดเหมือนเดิม สอดขึ้นไป สอดให้ขัดกันขึ้นไปนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็สอดไป สอดเหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ สอดไปเลยค่ะ สอดเหมือนเดิม อันนี้ก็จะสอดเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ย เราก็จะสอดนี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เราก็จะสลับเหมือนเดิม เขาจะพอดีของเขาเลยนะคะ กับ กับช่องที่เราเตรียมไว้นะคะ สิบเก้า เส้น ก็คือตัวนี้ สิบเก้า เส้นนะคะ นี่ สอดไปแบบนี้นะคะ สอดขึ้นไปนะคะ นี่ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ทำสลับกับ ดอกเริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้คือแหย่ให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็สอดไป อ่า เห็นไหมคะ ดอกขึ้นมาหนึ่งดอกแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นดอกแล้ว แล้วก็สอดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดูไกลๆ ว่าจะเป็นดอก เห็นไหมคะ นี่ มาสอดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ พอเราสอดแล้ว เราสอดไขว้กลับแล้ว เห็นไหมคะ ดอกเขาจะแจ่มขึ้น เห็นไหมคะ เนี่ย เราก็ไล่สอดเลยค่ะ ไล่สอดจนเก็บจนหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ แล้วเราแหย่เก็บเข้าไป เห็นไหมคะ ดอกขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบลายเจ่มๆแบบนี้นะคะ สามารถทำลายเรียบๆแบบนี้ได้นะ เป็นสองสีแค่นี้พอนะคะ ไปเรียบๆแบบนี้ สีขาวสีชมพูแบบนี้ หรือว่าสีครีมชมพูเข้มแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เรานะคะ อันนี้คือความชอบของแต่ละบุคคล แล้วแต่เรานะคะ พอเราสอดไปแล้วเราสามารถใช้สีอะไรก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าที่จะทำสายตัวนี้นะคะ ถักสายลงหูอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือไปเก็บเลยค่ะ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ